สวัสดีครับ Nutty จะพาไปวันนี้เรามาดูช้างด่างตัวนี้กัน ผมกำลังจะรื้อรากออกมาดู เพราะว่าผมปลูกมา สองเดือนกว่าแล้ว แต่ว่ายอดใหม่มันยังไม่เดินเลย แล้วที่สำคัญเนี่ย ผมลองยกดูเนี่ย ผมว่ามันแปลกๆ ผมว่ารากมันไม่เดินแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกัน บอกกันว่าต้นนี้ผมได้มาเนี่ย ได้มาเป็นไม้กราฟนะครับ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยด้วยความที่มันเป็นไม้มีราคาผมก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรมาก ผมเลยเลือกที่จะใช้วิธี ตัด ตอมันนะครับ ให้เหลือตอไว้ประมาณสักคืบหนึ่งมั้ง แล้วผมก็ฝังเลย รอแผลแห้งแล้วผมก็ฝังเลย แต่ว่า ทีนี้ผมว่ารากมันไม่เดินแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห ตอฟีบครับ ชัดเจน แต่หัวยังตึงนะฮะ สังเกตนะครับเนี่ย ผมฝังไปแบบนี้ จะสังเกตว่าอันเนี้ย ตอมันฟีบ คือตอมันไม่โตต่อครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะมาทำกันก็คือเดี๋ยวเราจะเอาตอออกเลย แล้วก็ วางทิ้งไว้ให้ ตัวตัวต้นมันเนี่ย แผลแห้งนะฮะ อาจจะรอให้รากมาเลยก็ได้ แล้วค่อย ทำ แล้วค่อยปลูกต่อ เดี๋ยวหั่นก่อนนะ นะครับ พวกนี้ใช้ไม่ได้ทิ้งเลย มันเหี่ยวนะครับ มันเหี่ยวใช้ไม่ได้ อันนี้เราเรียกว่าวิธีการ เอาตอออกนี่แหละ อย่างนี้นะครับ อย่างตรงเนี้ย มันคือแกนตอ เราก็จะเอาออกให้หมดเลย แต่ว่าออกให้มากที่สุดแล้วกัน ก็มันจะได้ประมาณนี้ นะฮะ ดูสิครับ หนามใหม่ไม่มา ไม่สดใสเลย ดูผิวหมองแล้ว นะฮะ แต่โชคยังดีครับที่ยังไม่เหี่ยว ยังไม่เน่า นี่เริ่มมีรอยเหี่ยวตรงโคนนิดๆนะฮะ โอเค ได้น้ำยา ไม่ใช่สิ ได้ผงเร่งรากมาแล้ว ขอวางไว้ก่อน นี่นะฮะ ผมใช้แบบเป็นผงนะครับ ผมก็เอามาก่อนนะ แล้วก็วางไว้ แล้วก็ใช้พู่กัน การทายาเร่งรากนะครับ ต้องทาตอนแผลมันสดๆเท่านั้นนะ ทาตอนแห้งไม่มีประโยชน์นะครับ ผม ว่าจะลอง ล่อรากไปเลย แต่ว่า ผมจะใช้วิธีล่อรากแบบ คือให้มีดินอยู่ข้างล่างไง แล้วก็ ข้างบนเนี่ยก็เป็น หินภูเขาไฟไปเลย สัก สักเซนหนึ่ง คือกะว่าให้หัวเนี่ยมันไม่โดนดินนะครับ แต่ว่าเวลาถ้ารากมันมาเนี่ย พอมันลงไปปุ๊บมันก็จะได้เจอ ดินหรือว่าอาหารเลย เราจะได้ไม่ต้องไป โยกมันอีก ไม่ต้องไปย้ายกระถางมันอีกไง ดีไหม ดูกัน นะกระถางผมเนี่ยเป็นกระถางสี่นิ้ว ถึงตรงนี้ผมใช้เป็น กาบมะพร้าว ผมเติมดินมาถึงประมาณนี้ นะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเติมหินภูเขาไฟขึ้นไปให้เต็ม เติมเลยให้เต็ม นะฮะ แล้วการล่อรากอ่ะ ก็แค่วางลงไป อืม ผมก็เติมดินไว้ ประคองเขาเฉยๆไม่ให้เขาล้ม ทีนี้ตัวต้นเขาเนี่ย ตรงแผลเขาเนี่ย ก็จะโดนแต่หินอย่างเดียวไม่โดนดินใช่ไหม แต่เมื่อ เวลาเขามีรากมาแล้วเนี่ย เขาก็จะรากเขาก็จะลงไปเจอดินเลย ช่วงนี้นะฮะ งดรดน้ำครับ งดทุกสิ่งอย่าง ไม่ต้องให้อะไรเลยครับ ไม่ต้องโชยน้ำก่อน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เอาละ บางคนเขาก็ใช้ บางคนเขาก็ไม่ปลูกก่อนนะ บางคนเขาก็ เอาวางไว้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ให้แผลมันแห้งก่อน หรือถ้าเอาชัวร์ก็ ให้รากมันออกก่อนค่อยปลูก แต่ผมก็ใช้วิธีนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รอดไม่รอด เดี๋ยวอัพคลิปให้ใหม่ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ